สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Update Go Ok ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตเกี่ยวกับการปลูกผักบุ้งไฮโดรโปรนิกตามที่เราทุกท่านได้รับชมรับฟังคลิปเมื่อก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาดูกันเลยว่าผักบุ้งที่เราปลูกไว้จะเป็นอย่างไรนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 ของการเพาะปลูกผักบุ้งไฮโดรโปรนิกนะครับ เรามาดูแปลงแรกกันเลยนะครับ กล่องโฟมแรกทุกท่านดูสังเกตได้เป็นไงบ้างครับ งอก 100% เต็ม สวยงามมากๆงอกทุกต้นทุกหลุมนะครับ ใบเขียวสวยงาม เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาชมกล่องที่2กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เอานะครับทุกท่านดูกล่องโฟมกล่องที่2ก็งอก 100% เต็ม ทุกท่านดูที่ใบนะครับ สังเกตที่ใบ ใบนี้จะมีความมันวาว ความเขียวสดสวยงามมากๆนะครับ นี่แสดงว่าผักบุ้ง มีความสมบูรณ์ทั้งเมล็ดและก็ปุ๋ยที่ใช้ก็ เป็นปุ๋ยที่ใช้ได้ทีเดียว เอาละครับทุกท่านเรามาชมรากของเขากันเลยว่าจะเป็นอย่างไร รากของเขานี้สวยงามมากๆนะครับ งอกขึ้นมาขาวจั๊วแล้วก็แทงรากลงไปยาวอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่ารากของเขานี่จะแทงลงไปในน้ำเรามาดูน้ำกันนะครับ นี่น้ำของเราก็อยู่ที่ ประมาณ1เซนหน่อยๆนะครับ ซึ่งลดลงไปแล้ว เพราะว่าผักบุ้งเขาโตขึ้นเขาก็ดูดน้ำกินเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกท่าน เอาละครับเรามาดูวันที่2จะเป็นยังไง นะครับขึ้นมาเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นน้ำไหม น้ำอยู่ที่1เซนจากก้นแก้วขึ้นมานะครับ ผักบุ้งกำลังแทงรากลงไปหาน้ำนะครับ เพื่อนๆนี่แสดงว่าวันนี้เพื่อนๆทุกคนก็มีความมั่นอกมั่นใจได้ว่าแอดมิน แล้วก็ช่อง Update Go Ok นี่ทำได้จริงทำได้ผล 100% นะครับ เอานะครับ ตอนนี้เรามาดูผักบุ้งแปลงนี้กันหน่อย ซึ่งผักบุ้งแปลงนี้เตรียมตัวใกล้จะเก็บแล้วอีกประมาณสัก 2-3 วันนะครับ ซึ่งผมได้แนะนำเพื่อนๆมาแล้วว่าพันธุ์ที่ผมใช้นะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์ของ สอนแดงผสม เลียวไผ่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าต้นเขาเป็นไงบ้างครับซูมเข้ามาใกล้ๆกำลังอวบน่ารับประทานเลย นี่นะครับดูได้เลย กำลังน่ารับประทานมากๆนะครับ ต้นกำลังผัดผักบุ้งไฟแดงอร่อยอร่อยกันเลย นี่นะครับอัปเดตล่าสุดเรามาดูที่ ผักชีไทยกันบ้างนะครับ ผักชีไทยตอนนี้ เป็นไงบ้างครับ มีอายุประมาณสัก 20 กว่าวัน ต้นสวยงามนะครับ อันนี้ผมบ่มเองนะครับเนี่ย ผมบ่มโดยที่ผมไม่ได้กระเทาะ กระเทาะคือไม่ได้กระเทาะเขาแยกออกจากกันนะครับ อันนี้ผมบ่มทั้งเม็ดไปเลย เพาะทั้งเม็ดไปเลย ตอนแรกก็ตกใจอยู่เหมือนกัน นึกว่าจะไม่ งอกซะแล้ว แต่พอทิ้งไว้ประมาณ 5-6 วันเท่านั้นรากงอกเต็มเลยครับเพื่อนๆทุกท่าน นี่ครับ เอาแล้วครับ วันนี้ไม่แน่ ผมอาจจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์มา แล้วผมก็จะมาแนะนำมาบอกวิธีเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดผักชีไทยกันบ้างนะครับ อันนี้แสดงว่าได้ผล 100%เต็ม เอาละครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เป็นการอัปเดตของช่อง Update Go Ok วันนี้ก็ได้แนะนำสาระดีๆ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันเรามาแนะนำเคล็ดลับวิธี การรักษาผักบุ้งได้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือน้ำ แล้วก็ฝาที่เราเจาะเป็นรูเล็กๆไว้ แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเราปลูกไปแล้วนี่วันวันหนึ่งนี่เราไม่รดน้ำก็จริงแต่ว่าเราควรจะเอาน้ำมาลดใบของเขาเพื่อเป็นการล้างใบ ให้ปากใบของเขาเปิดในการดูดสารอาหาร แล้วก็ในการ ปรุงอาหาร ที่เขาได้รับจากแสงแดดนะครับ เพราะว่าผักที่เราปลูกในเมืองนี้อาจจะเป็นฝุ่นเป็นควันเป็นอะไรมาติดตามใบของเขาให้ทำให้เขา มีการเจริญเติบโตที่ช้าได้ เพราะฉะนั้นขอแนะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือ ลดเลยนี่นะครับเพื่อนๆดูได้ ลดใบนะครับ ลดใบของเขา นะครับลดใบของเขาพอเปียกๆพออย่างนี้นะครับ ไม่ต้องลดมากมายอะไร ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาก็ไม่ต้องลดนะครับ แต่ผมนี่ลดทุกวันนะครับทุกท่าน นี่ต้นใหญ่ก็ลดได้นะครับลดวันละหน่อย นะครับตื่นขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ลดได้เลย เอาแบบนี้เลยเพื่อให้เขาได้มีความเจริญเติบโตมีความงอกงามอย่างสมบูรณ์เขียวตามที่ผมได้นำเสนอคลิปนี้อยู่นะครับ เอาแล้วครับวันนี้ผม ในฐานะแอดมินผู้ดูแลช่อง Update Go Ok ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังช่องของผม ฝากเพื่อนๆทุกท่านเห็นถ้าเห็นว่าช่องนี้ดีมีสาระในการประกอบสัมมาอาชีพก็ขอให้ทุกท่านได้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Update Go OK กับผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ